เปิดจองแล้วสำหรับคอนโดระดับพรีเมียม สาม โครงการเซ็นทริก ประชาชนให้ความสนใจเข้าจองคอนโดกันอย่างคึกคัก ในงาน สิบ ปี เอส ซี Asset ภายใต้สโลแกน For Good Morning ค่ะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี เปิดเผยว่า เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ของการเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จึงมุ่งเน้นกลยุทธ์ด้านการตลาดโดยการทำการสื่อสารเชิงรุกมากขึ้น พร้อมสโลแกนใหม่ For Good Morning ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี ซึ่งคิดมาจากปรัชญาของแบรนด์ เอส ซี Asset เพื่อสอดคล้องกับแผนธุรกิจที่มีเป้าหมายเติบโตแบบมีคุณภาพและยั่งยืนค่ะ
เอส ซี Asset เนี่ยมีการเติบโตมาเราเน้นทำของที่มีคุณภาพ แล้วก็บุกตลาดพรีเมียมนะครับ ทีนี้การที่จะเข้าเรื่องทศวรรษที่สองเนี่ยเราจะเน้น คือเราต้องรักษาระดับคุณภาพเราได้เหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันเราจะสื่อสารออกไปให้มากขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นเรามีสโลแกนใหม่คือชีวิตที่ดีมาจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Morning สิ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนการ kick off เริ่มต้นแผนการสื่อสารในเชิงรุกของเราไปในวงกว้าง เพื่อให้เราเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และเราก็ยังรักษาเรื่องคุณภาพให้ได้เหมือนเดิม
การเปิดตัว สาม โครงการใหม่ในครั้งนี้ ประกอบด้วย โครงการเซ็นทริค ซี พัทยา โครงการเซ็นทริค อารีย์ สเตชั่น และโครงการเซ็นทริค รัชดาห้วยขวาง รวมมูลค่าทั้ง สาม โครงการ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอส ซี เชื่อว่าภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากการลงทุนของภาครัฐบาล เกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า สอง ล้านล้านบาท ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ